สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 30 สิงหาคมค่ะ นักเรียนชั้นป .4 ก็เจอกับคุณครูพรทิพย์ในวิชาวิทยาศาสตร์เช่นเดิมนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็จะมาทบทวนเรื่องที่เราเรียนมาทั้งหมดที่ผ่านมาในเทอมที่ 1 นี้นะคะ เผื่อว่านักเรียนลืมไปแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งแล้วเราค่อยทำแบบทดสอบเก็บคะแนนกันนะคะ นักเรียนยังจำกันได้ไหมคะว่านักวิทยาศาสตร์ได้จัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตออกเป็น 3 กลุ่ม คือกลุ่มอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะ ก็คือกลุ่มสัตว์ 1 ก็คือกลุ่มสัตว์ 2 คือกลุ่มพืช และ 3 คือกลุ่มที่ไม่ใช่สัตว์และไม่ใช่พืชนะคะ หรือที่เราเรียกว่าจุลินทรีย์ ทีนี้การจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตเป็น 3 กลุ่มนี้ เดี๋ยวเราจะมาศึกษากันว่าสิ่งมีชีวิตทั้ง 3 กลุ่มนี้มีลักษณะเป็นอย่างไร แล้วนักเรียนทราบไหมคะว่าการจำแนกกลุ่มสิ่งมีชีวิตในโลกที่นักวิทยาศาสตร์ได้จำแนกเป็น 3 กลุ่มที่เรากล่าวมาแล้วนั้น นักวิทยาศาสตร์ใช้เกณฑ์อะไรบ้าง เพื่อมาเป็นตัวในการจำแนก เดี๋ยวครูสรุปให้ฟังนะคะ นักวิทยาศาสตร์ก็ใช้เกณฑ์หลายเกณฑ์ เช่น เกณฑ์ในการสร้างอาหารได้ ก็คือ สิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองได้นะคะ เราเรียกว่าผู้ผลิต ก็คือได้แก่พืชเพียงอย่างเดียวนะ ส่วนสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ ก็ต้องได้รับอาหารจากสิ่งมีชีวิตอื่น เราจะเรียกว่าเป็นพวกสัตว์นะคะ ส่วนอีกประเภทหนึ่งที่ไม่ใช่พืชและไม่ใช่สัตว์นั้น เป็นสิ่งมีชีวิตที่ มันไม่สามารถที่จะสร้างอาหารเอง แต่ว่า มันสามารถที่จะ ย่อยสลายสิ่งมีชีวิตอื่นนะคะ เพื่อมาใช้ในการดำรงชีวิตนะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ประเภทที่ 1 นั้นคือสิ่งมีชีวิตอะไร ทีนี้กลุ่มสิ่งมีชีวิตทั้ง 3 กลุ่มนั้น เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันกลุ่มที่ 1 ก่อนนะคะ 1 ก็คือกลุ่มสัตว์นะ สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าสัตว์ สัตว์ถ้าเราจำได้นะคะ คุณครูเคยสอนไปว่านักวิทยาศาสตร์ใช้เกณฑ์ของการมีกระดูกสันหลัง มาแบ่งสัตว์ได้เป็น 2 กลุ่ม ก็คือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังกับสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง มาดูสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเพิ่งเรียนไปหยกๆใช่ไหมคะ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเป็นอย่างไร สำหรับสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่เราเพิ่งเรียนจบไปก็สามารถแบ่งออกเป็น 8 กลุ่มใช่ไหมคะ นักเรียนยังจำได้นะ เช่น มีกลุ่มฟองน้ำ มีสัตว์ที่มีขาเป็นข้อ สัตว์ที่มีลำตัวเป็นโพรง สัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้อง สัตว์จำพวกหอยและหมึก สัตว์จำพวกอะไรคะหนอนตัวแบน สัตว์จำพวกหนอนตัวกลม และสัตว์ที่ 8 ก็คือสัตว์ที่มีผิวหนังขรุขระหรือผิวขรุขระนั่นเอง ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 8 กลุ่มตามที่เราได้เรียนไปไม่นานนะคะ ส่วนสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังก็คือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังเป็นแกนกลางของลำตัว ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 5 กลุ่ม นักเรียนยังจำได้นะคะ กลุ่มที่ 1เขาเรียกว่ากลุ่มสัตว์จำพวกปลา 2 สะเทินน้ำสะเทินบก กลุ่มที่ 3 ก็คือสัตว์เลื้อยคลาน กลุ่มที่ 4 ก็คือสัตว์จำพวกสัตว์ปีก และกลุ่มที่ 5 ก็คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนั่นเอง อันนี้คือกลุ่มที่ 1 ก็คือกลุ่มสัตว์นะคะ ก็จำได้เนาะ มีสัตว์มีกระดูกสันหลังและไม่มีกระดูกสันหลัง ส่วนกลุ่มแต่ละ 2 กลุ่มเนี้ยมีชื่อหรือชนิดอะไรบ้าง เราก็เรียนผ่านมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นการทบทวน และนี่คือตัวอย่างของสัตว์ทั้ง2กลุ่มนะคะ กลุ่มที่ไม่มีกระดูกสันหลังเช่นแมงกะพรุนและปะการัง ซึ่งจะเป็นสัตว์ที่มีลำตัวกลวงหรือเป็นโพรง ส่วนดาวทะเลเป็นสัตว์ที่มีผิวขรุขระ ต่อไปสัตว์มีกระดูกสันหลังเช่นปลา ก็อยู่ในกลุ่มปลา กบ ก็อยู่ในสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก ส่วนกระต่ายก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะ กลุ่มที่2ก็คือกลุ่มพืชนะคะ พืชคือสิ่งมีชีวิตที่มีสีเขียวลักษณะเป็นลักษณะเด่น ลักษณะเด่นของพืชที่แตกต่างจากกลุ่มสัตว์และกลุ่มไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์ก็คือ มันสามารถที่จะสร้างอาหารเองได้ เราจึงเรียกว่าพืชคือผู้ผลิตของโลกนั่นเองนะคะ คือไม่จำเป็นต้องได้รับอาหารจากที่อื่น เพราะตัวมันสามารถสังเคราะห์ อาหารเองได้นะคะ ส่วนอาหารที่พืชสังเคราะห์ได้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้มันเจริญเติบโต ทีนี้เราสามารถจัดกลุ่มพืชได้อีก เดี๋ยวนักเรียนมาดูนะคะว่ากลุ่มพืชนี้เป็นอย่างไร แล้วก็เราจัดกลุ่มเป็นยังไงบ้าง ซึ่งเราก็เรียนผ่านมาแล้วเช่นกันสำหรับพืชนั้นเราจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มเหมือนกันนะคะ คือพืชมีดอกกับพืชไม่มีดอก มาดูพืชไม่มีดอกก่อน พืชไม่มีดอกคือเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่ ก็ไม่มีดอกเพื่อมาสืบพันธุ์นะคะ แต่จะสืบพันธุ์โดยวิธีการสร้างสปอร์ ซึ่งครูเคยยกตัวอย่างแล้ว เช่นมอส เฟิร์น พวกกระเช้าสีดา มีไม่เยอะนะคะ ที่เราควรรู้ พวกนี้จะสร้างสปอร์ไว้เพื่อสืบพันธุ์ ถึงโตยังไงก็ไม่มีดอกนะคะ ต่อไปก็คือพืชมีดอก พืชมีดอกคือเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่ก็จะสร้างดอกออกมาเพื่อทำการสืบพันธุ์ค่ะ การสืบพันธุ์ก็คือทำให้มัน เปลี่ยนจากผล เปลี่ยนจากดอกนะคะ ให้กลายไปเป็นผลเพื่อเอาเมล็ดที่อยู่ในผลไปขยายพันธุ์แล้วจะได้เป็นต้นใหม่นะคะ พืชมีดอกเช่นชบา กุหลาบ บัว ซึ่งก็จะแยกได้อีกว่าพืชมีดอกนั้น แบ่งเป็นอะไร แบ่งก็คือแบ่งเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวกับใบเลี้ยงคู่ใช่ไหมคะ ใบเลี้ยงเดี่ยวก็คือพืชที่มีใบเลี้ยงใบเดียว ใบเลี้ยงคู่ก็คือมีใบเลี้ยง2ใบ ใบเลี้ยงเดี่ยวมีเส้นใบแบบขนาน ส่วนใบเลี้ยงคู่เส้นใบแบบร่างแห อันนี้คือเราเคยเรียนผ่านมาแล้ว ชบาเป็นใบเลี้ยง คู่ ส่วนกุหลาบก็เป็นพืชใบเลี้ยงคู่ใช่ไหมคะ บัวก็เป็นพืชใบเลี้ยง คู่เหมือนกัน ส่วนใบเลี้ยงคู่ทั้ง3นี้ถามว่าชบากับกุหลาบเป็นดอกที่เป็นยังไงคะ ถ้าเราพูดถึงเพศก็คือเป็นดอกสมบูรณ์เพศเราสามารถแยกได้อีก พืชดอกเนี่ยนอกจากแยกเป็น พืชใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่แล้วก็ยังเอาดอกมาเป็นเกณฑ์ได้อีกก็คือเขาเรียกว่าดอกสมบูรณ์เพศหรือไม่สมบูรณ์เพศ หรือเอาส่วนประกอบมาเป็นเกณฑ์ได้อีกเช่นกัน ก็ที่เขาเรียกว่าดอกครบส่วนหรือดอกไม่ครบส่วนนะคะ และกลุ่มที่3กลุ่มสุดท้ายนะคะนักเรียนเราจะเรียกว่ากลุ่มที่ไม่ใช่พืชและไม่ใช่สัตว์ หมายความว่ายังไงก็คือตัวมันไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ และตัวมันก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เหมือนสัตว์ มันจะมีชีวิตอยู่ได้ในการที่เขาเรียกว่าเจริญเติบโตบนสิ่งมีชีวิตอื่น หรือว่าบนสิ่งที่มันตายไปแล้วนะคะ เพื่อให้มันเจริญเติบโตนะ เพราะว่ามัน สามารถที่จะย่อยสลายวัตถุหรือสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วได้ เพื่อมาเป็นอาหารของตัวมันเองนะคะ เช่น จุลินทรีย์ รา ยีสต์นั่นเองค่ะ เรามาทบทวนบทเรียนกันนะคะ วันนี้ดูว่ายังพอจำกันได้ไหม เดี๋ยวเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับงานในวันนี้นะคะ ครูมีชื่อสัตว์มาให้ทั้งหมด 24 ชื่อ ให้นักเรียนนำ 24 ชื่อนี้ไปจัดกลุ่มให้ถูกต้องกลุ่มของสัตว์ก็มีอยู่ทั้งหมด 3 กลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ และกลุ่มไม่ใช่พืช ไม่ใช่สัตว์ นักเรียนไม่ต้องลอกกรอบสีชมพูนี้นะคะ เขียนแต่คำชี้แจง แล้วก็ไปตีกรอบ สัตว์ทั้ง 3 กลุ่มนี้ได้เลย แล้วก็เอา 24 คำนี้ไปเลือกเติมนะคะ ให้ถูกต้อง อันนี้ก็คือกลุ่มที่นักเรียนจะต้องเอาทั้ง 24 กลุ่ม 24 ชื่อนะคะ มาเลือกให้ถูกว่านักเรียนจะลอกอะไร เช่น คำแรกไวรัสโควิด ไวรัสโคโรนา ไวรัสโคโรนานี่เป็นพืชใช่หรือไม่ ถ้าไม่ใช่นักเรียนอย่าไปใส่นะคะ เป็นสัตว์ใช่หรือไม่ หรือเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์ ถ้านักเรียนบอกว่าไวรัสคือตัวที่ไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์ นักเรียนก็เอามาใส่ในกลุ่มไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์นะคะ นักเรียนทำกรอบนี้มาให้คุณครู โดยนำคำที่คุณครูกำหนดมาแล้ว 24 คำข้างหน้าเอามาเติมได้เลย คำทั้ง 24 ขั้นตอนแรกไม่ต้องลอกค่ะ เอามาตอบเองเลย โดยนักเรียนสามารถแคปหน้าจอแล้วก็ ไปดูย้อนหลังนะคะสำหรับงานที่คุณครูให้ก็มีอยู่เท่านี้นะคะ เพื่อเป็นการทบทวน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะลืมนะคะ ก็สำหรับ วันนี้คุณครูก็มีงานแล้วก็สอนไว้แค่นี้ แล้วเราเจอกันใหม่ ในชั่วโมงถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ